มาครับวันนี้เรามาลองแกะกล่องบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี อย่าง PepsiCo กันดีกว่า แต่ผมรับรองเลยนะครับว่ามีหลายเรื่องที่อาจจะทำให้หลายคนต้องประหลาดใจแน่นอน เอาละครับ เรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลย และนี่อาจจะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจเรื่องแรกเลยครับ คือพอพูดถึง PepsiCo เนี่ยภาพแรกที่เข้ามาในหัวก็ต้องเป็นเครื่องดื่มซ่าๆใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าตัวเลขจริง ๆ มันกลับบอกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เพราะรายได้ส่วนใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เกินครึ่งเลยนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากฝั่งธุรกิจอาหารแล้วก็ขนมขบเคี้ยว ส่วนเครื่องดื่มที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยสร้างรายได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ เอาละครับ และนี่ก็คือแผนการของเราในวันนี้ เราจะไล่ดูกันไปทีละ step เลยนะครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจรากฐานของบริษัท ไปดูจุดแข็งสำคัญสำคัญของเขา เจาะลึกอุปสรรคที่กำลังเจออยู่ แล้วก็กลยุทธ์การปรับตัว แล้วค่อยมาปิดท้ายกันด้วยบทสรุปครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เพื่อที่จะเข้าใจ PepsiCo จริงๆเนี่ยนะ เราต้องมองให้กว้างกว่าแค่เครื่องดื่มโคลาที่เป็นชื่อของบริษัทนะครับ เพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย นี่คืออาณาจักรขนาดมหึมา ที่มีสินค้าหลากหลายแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ แล้วขุมพลังที่ว่านี้ก็คือแบรนด์ต่างๆ ที่อยู่ในมือนี่แหละครับ คือหลายคนอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะว่า Lay's Doritos Cheetos หรือแม้แต่เครื่องดื่มเกลือแร่อย่าง Gatorade แล้วก็ข้าวโอ๊ต Quaker เนี่ยล้วนเป็นของ PepsiCo ทั้งนั้นเลย แบรนด์พวกนี้คือเบอร์ต้นๆของตลาดนะครับ มีฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นอยู่ทั่วโลกเลย และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของบริษัทเขาเลย เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าเขามีของดีในมือเยอะขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ PepsiCo เป็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตการลงทุนของใครหลาย ๆ คนมาอย่างยาวนานคำตอบก็คือ จุดแข็งทางการเงินที่โดดเด่นของเขานั่นเองครับ ห้าสิบสาม นี่คือจำนวนปีติดต่อกันนะครับที่ PepsiCo เพิ่มการจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่อง ไม่เคยหยุดเลยแม้แต่ปีเดียว โอ้โห ด้วยเหตุนี้แหละครับ เขาถึงได้รับฉายาว่าเป็นราชาเงินปันผลหรือ Dividend King เลยทีเดียว ความสม่ำเสมอที่น่าทึ่งขนาดนี้ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดนักลงทุนระยะยาวอย่างแท้จริงเลยครับ ก็อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญจาก Fast Graph เขาสรุปไว้นั่นแหละครับว่า มันคือรายได้จากเงินปันผลที่วางใจได้คำพูดสั้นๆ แค่เนี้ยแต่มันสะท้อนทุกอย่างเลย ทั้งความน่าเชื่อถือและความมั่นคงที่นักลงทุนได้รับจากบริษัทนี้เป็นอย่างดี แต่ว่าเหรียญมันก็มี สอง ด้านเสมอละครับ เส้นทางของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดไปนะ หลังจากที่เราเห็นแต่จุดแข็งกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาดูความท้าทายสำคัญสำคัญที่ PepsiCo อ่ะกำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองกันให้ดีๆเลยครับ ภาพความท้าทายมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อย ๆ แล้วนะครับ คือทั้ง Barclays เนี่ยก็ออกมาแสดงความกังวลว่ายอดขายปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะต้องปรับลดลงนะ เพราะสภาวะตลาดในสหรัฐอเมริกาที่ผู้บริโภคเริ่มจะรัดเข็มขัดกันมากขึ้นจากภาวะเงินเฟ้อ ขณะที่ข้อมูลจากฝั่งนักวิเคราะห์คนอื่นๆ ก็ชี้ไปในทางเดียวกันเลยครับว่า ปริมาณการขายทั้งของฟริโตเลและก็ฝั่งเครื่องดื่มในอเมริกาเหนือเนี่ยเริ่มชะลอตัวลง นี่คือสัญญาณเตือนที่ดังพอสมควรเลยแหละครับ และทีนี้ PepsiCo จะรับมือกับแรงกดดันและเทรนด์ผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปได้ยังไง คือเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ แต่กำลังเดินหน้าด้วยกลยุทธ์ใหม่ ที่ถือว่าเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของบริษัทเลยทีเดียว คำตอบของเขาก็คือกลยุทธ์ PEP Plus หรือ PepsiCo Positive นี่แหละครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่สโลแกนการตลาดสวยๆ นะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนแกนหลักของธุรกิจครั้งใหญ่เลย ตั้งแต่การทำเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ไปจนถึงการปรับสูตรผลิตภัณฑ์ให้มีโซเดียมและก็น้ำตาลน้อยลง เพื่อมุ่งไปสู่ความยั่งยืน แล้วก็ตอบโจทย์กระแสรักสุขภาพอย่างเต็มตัว แล้วเขาก็ไม่ได้แค่พูดนะครับ แต่ลงมือทำจริง ๆ ดูสิครับ ไล่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ไปซื้อแบรนด์โปรตีนจากพืชมา ไปจนถึงเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก ที่ชัดเจนมากๆ นี่คือการกระทำที่เป็นรูปธรรมเลยครับ ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปรับเปลี่ยนทิศทางของบริษัทไปสู่อนาคต มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะนำข้อมูลทั้งหมด ทั้งจุดแข็งที่มั่นคง ความท้าทายที่ต้องเผชิญ แล้วก็กลยุทธ์การปรับตัวครั้งสำคัญเนี่ย มาประมวลผลร่วมกัน เพื่อหาบทสรุปว่า ภาพรวมของ PepsiCo ตอนเนี้ยมันน่าสนใจแค่ไหน แล้วนักวิเคราะห์เขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้าง จะเห็นว่าความคิดเห็นค่อนข้างจะผสมกันเลยนะครับ แต่เสียงส่วนใหญ่ สิบสี่ คนเลยนะ แนะนำให้ถือ ซึ่งมันสะท้อนถึงมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวัง แต่ก็ยังมองเห็นความมั่นคงของบริษัทอยู่ ในขณะที่ก็ยังมีอีก หก คนที่ยังคงแนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าจะติดตามความสำเร็จของกลยุทธ์ใหม่นี้ต่อไป เราต้องดูอะไรบ้าง ตัวชี้วัดสำคัญสำคัญก็มีตั้งแต่การเติบโตของสินค้าเพื่อสุขภาพ งบวิจัยและพัฒนา ปริมาณการขายในอเมริกาเหนือ แล้วก็ผลงานในตลาดเกิดใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ จะเป็นตัวบอกว่าการปรับทัพครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ และนั่นก็คือทั้งหมดของการแกะกล่อง PepsiCo ในวันนี้ครับ เราได้เห็นทั้งความมั่นคงจากธุรกิจดั้งเดิม และความท้าทายที่นำไปสู่การเดิมพันครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นมาก คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ หลังจาก PepsiCo แล้วหุ้นตัวไหนที่ทุกคนอยากให้เรานำมาแกะกล่องกันเป็นตัวต่อไปครับ